พูดไปเลย แป๊บ
เอาละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆทุกคนฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Pokemon Yellow กันครับ
ครับ
แล้ววันนี้ผมเล่นอย่างเดียวนะฮะ
ผมมานั่งดูครับ
จะมีคุณเจมาคอย มอนิเตอร์ให้
ครับ
นะ ดูแลทุกอย่างนะครับ วันนี้ผมมีหน้าที่เล่นอย่างเดียว เพราะว่า challenge เรานี่รุนแรง นะครับ ก็
หนักนะ ผมว่า สัก8 ชั่วโมง
ไม่น่าพอนะ
ไม่น่าพอ
น่าจะเกิน8ชั่วโมงแง่ๆเลย
ยิงยาวครับ
คุยกับคนที่เล่นภาคนี้มาแล้ว
อืม
เขาบอกว่าถ้า Nuzlocke ทุกตัวเลยเนี่ย
ไม่น่ารอด
อาทิตย์หน้าอาจจะยังไม่จบก็ได้
<laughs>
<laughs> เขาก็เลยบอกว่าโอเค
ครับ
challenge เอาเป็นอย่างนี้
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะทำให้ผมต้อง stream 2รอบนะ แต่ว่าไม่เป็นไร
อืม
คือเราจะตาย 6เราให้ตายแค่6ตัว
คือ สุดแล้ว6ตัว
สุดละ6ตัว
อืม
แล้วใน6ตัวนั้นอ่ะจะเป็นตัวอะไรบ้าง เราจะเอา6ตัวนั้น
อืม
ไปรวมเป็นทีมหนึ่งขึ้นมา
อืม
นะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาทีมนั้นอ่ะไปเล่นกับแฟนเพจ แล้วเดี๋ยวมีบทลงโทษอีก
โอ้โห
ซึ่ง 6ตัวนั้นอ่ะ
หนัก
คงจะไม่ใช่ทีมที่เก่งเท่าไหร่
มันต้องไม่พ้นตัวแรกๆอ่ะ
มันคงไม่พ้นตัวแรกๆหรอกนะ
อืม พิจี้
ก็ คงยากแล้วแหละ6ตัวนี้ก็ 6ตัวนี้ก็ตายปุ๊บนี่ต้องเก็บใหม่แต่แรกอะคิดดูดินะ
ลองนึกสภาพอ่ะถ้ามันตายอ่ะ
ถ้าเราเล่ น ทุกตัวเลยเนี่ยไปถึงยิม8เก็บเลเวล50แล้วเสือกตายขึ้น
อืม
<laughs> ชิบหาย เล่น
ปั้นไม่ทันแล้วตอนนั้นอ่ะ
ไม่ทันนะอาทิตย์หน้าจบอ่ะวันนี้ไม่จบแล้ว
ภาคนี้มันไม่มี EXP share แต่ว่ามันเป็น EXP all ใช่ไหม
ไม่มี EXP
ใช่ป่ะมันไม่ได้ชื่อ
ต
EXP share มั้นเป็น
องสลับตัวลงเลยภาคเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ โอ้
คือยากมากแล้วไอเทมก็มีจำกัด
ไม่ต้องสืบ
คือนะบอกว่า
หนัก <laughs> 6ตัว
ยากเกินเอา6ตัวแล้วกันเพราะว่าอยากให้จบในวันนี้คนที่ดูมาแต่แรกจะได้ดูจนจบ
อ่ะ ใช่ นั่งแช่กันยาวๆเป็นอ
ก็ นั่งแช่กันนะ วันนี้คนที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
อย่าลืมนะฮะกดแชร์ครับ
ครับกดแชร์
เพราะเราอยากให้มีคนมาดูเยอะๆอันนี้ของแท้นะครับ
ยกเครื่องให้ดู
ไม่ได้ นี่ยกเครื่องมาให้ดูอ่ะ
มองเห็นไหมวะ
กล้องอยู่ไหนวะ
เห็นแล้ว
ของแท้นะครับเล่นของแท้เล่นในเครื่องเลย
ใช่
นะฮะ
TM ใช้ครั้งเดียวทิ้งนี่สมัยโอ้โหแบบ
สมัยยุค
ผม
ดึกดำบรรพ์
เล่น Pokemon ครั้งแรก ภาคบลู7 ขวบ
7ขวบนั่นแหละประมาณนั้นเริ่มกันประมาณนั้นน่ะไอซ์บีมนี่ต้องเล็งเลยโอ้ยกูจะใช้กับตัวไหนดี
<laughs> โอ้โห เครียดเลย
มีอยู่อันเดียวทั้งเกมนะฮะ
ผมคิดน้อยครับ Earthquake อย่างเดียวเลยจอสั่นแล้วตายหมดไม่ต้องคิดมาก
Earthquake นี่ง่ายสุดนะฮะ
ใช่
ก็
นี่เขาพูดตรงอย่างที่ผมบอก
ช่วยกันแชร์ลิงก์นะฮะ
ภาคนี้ EXP share มันมีแต่มันไม่ได้ชื่อแชร์มันชื่อ EXP all แม่งไปเอาที่ไหนวะตอนเด็กๆกูไม่เคยเห็นเลย
อ๋อ
กูสับตัวมาตลอดลองนึกสภาพเก็บไว้โคคิง สับตัวมา
ตอนนั้นผมสับตัวคอยคิงวันนี้กะจะเก็บคอยคิงให้ได้เลยเดี๋ยวคอยดู
จะเอา <laughs> เทราดอสมา
แปลงปุ๊บตายนี่อ๋อจบ
รู้สึกแก่หรือยังก็
พอกันที
ก็ครับ อย่าถามว่าผมรู้สึกแก่หรือยัง
เอาล่ะก็นะฝากเรื่องแชร์นะครับ
ครับฝากแชร์ด้วย
ช่วยกันแชร์จะได้มีคนมาดูกันเยอะๆนะเราเล่นของแท้
ไป
กว่าจะได้เล่นภาคนี้นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราไป
สวัสดีครับเพิ่งเริ่มครับผม
เพิ่งเริ่มครับแชร์กันได้ตอนนี้เลยฮะ
ต้องครับ ชวบเดี๋ยวนะครับ
เอาละครับมีคุณเจคอยดูให้นะฮะ
มีปัญหาครับ ปั๊บ
มาเลย
โอเค ชวบพร้อมยัง ไปกันเลย
โอเคพร้อมแล้วแหละ
go
มา
โอเคครับ เข้าเกมได้เลย
เริ่มกันแล้วนะฮะ ใครที่อยู่ตอนนี้นะครับก็
Pokemon Yellow
คุณคือผู้ที่เหลือรอดนะฮะแล้วจะได้
คุณคือผู้ที่ถูกเลือก
แต่ตอนนี้ผมไม่รู้เลยนะว่ามีดูสดๆกี่คน
ใช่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 
เดี๋ยว บอกกันได้นะเอ๊ะตอนนี้มีกี่คนอะไรอย่างนี้
บอกด้วยบอกด้วย
Pokemon Yellow เอ้ยลืมเลยเดี๋ยวเอาใหม่
อย่าง
ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นวิดีโอตอนแรก
ไม่เห็นวิดีโอตอนแรกเอาใหม่
ตอนนี้เรามี62 viewer ครับสวัสดีครับทุกคนครับ
62วันนี้เราต้องการที่600 viewer
600มา วันนี้มาถึงก็โผล่มา62 แล้ว
เดี๋ยวให้ดูฉากก่อนลืมไปกดเร็วไปหน่อย
ครับผมโอ้โหมูบอททำงานแล้วครับ
หมูบอททำงาน
ลืมนะครับกดสมัครสมาชิกกวินได้นะครับตั้งแต่1เดือน3เดือนถึง6เดือนเลยนะครับ
กดซับได้
ราคาสตาร์ทที่190
เดี๋ยว
บาท
ใช้ทูได้ด้วยกูขายของแต่แรกครับ
สำหรับ 1เดือน โอ้โหงานดีมาก ใช่ครับ ติดตามกวินครับสนับสนุนกวินให้กวินมีกำลังใจในการทำงานต่อไป
เดี๋ยวมีต่ออีกเนาะมีเจน2อีก
ยาวๆ
ไปดูกันดีกว่า ว่าทำไมเมื่อก่อนเราติดกันงอมแงม ปิกาจู ภาพจะเป็นจอสี่เหลี่ยมเนาะไม่เหมือน
ใช่
TDS
ใช่ครับ
แล้วมีจอเดียวด้วยดูง่ายๆดี
ไม่มีไฟด้วย น่ารักเดียว
10 กว่าปีที่แล้วอ่ะภาพอย่างเงี้ยโอ้โห
สุดยอดแล้ว
สุดยอด
มันคือสุดยอดของสุดยอดแล้วครับเกมนี้
ตั้งแต่เริ่มครับไป New Game กันเลยครับ สวัสดียินดีต้อนรับสู่โลกแห่ง Pokemon ฉันชื่อว่าโอ๊ก ทุกคนเรียกฉันว่า Pokemon ศาสตราจารย์ Pokemon นี่ก็เป็นโลกที่มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Pokemon อาศัยอยู่ สำหรับบางคนเนี่ย Pokemon ก็เป็นสัตว์เลี้ยง ใช้สำหรับการต่อสู้แต่สำหรับฉันศึกษา Pokemon
อืม
เป็นอย่างมืออาชีพเลยนะด็อกเตอร์โอ๊กนะดีนี้ชื่อภาษาอังกฤษเขา เอาล่ะ นายชื่ออะไร ชื่อ
เก็บเลยชื่ออะไรชื่ออะไร
เดี๋ยวก่อนตั้งสักกวินสิครับ
<laughs>
มันแน่อยู่แล้ว แล้วกดยังไงต่อวะอ๋อ N N ไม่ได้เล่นนานมาก <laughs> บอกตรง
ผมนี่เห็นแล้วคิดถึง
เอาละชื่อกวินใช่ไหม ภาคนี้ไม่มีนะนายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ใช่
ยัง
สตาร์ทมาถามผู้ชายผู้หญิงนี่เครียดเลยนะ
แต่นี่ หลานฉันเอง เขาจะเป็นคู่แข่งของนายตั้งแต่ตอนนี้ต่อไป ตั้งแต่เป็นคู่แข่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะแล้วก็เอ๊ะว่าแต่หลานฉันชื่ออะไรอีโอ๊ก
ตั้งแต่เด็ก เป็นหลานจริงวะ
จำหลานไม่ได้
เสียดายตัวหนังสือมันไม่ยาวนะไม่เป็นชิงเงรุ
ชื่อกีนครับตั้งกันตามมังงะเลยอ่ะ
คุณต้องเป็นเลสเด็คุณเป็นกวินได้ไงอ่ะ
เอ้ย ต้องใช้ชื่อตัวเองอยู่แล้ว Nuzlocke 6ตัวครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่จบครับ Nuzlocke ครับแต่เป็น6ตัวครับเดี๋ยวมาดูว่าทีม6ตัวที่ตาย <laughs> เป็นทีมอะไร เอาละ ตำนานแห่ง Pokemon จะถูกเปิดเผยนะวันนี้ นี่คือโลกแห่งความฝันและการผจญภัยกับ Pokemon รออยู่ไปกันเลยกูโดนย่อแล้วครับ
โดนย่อแล้วครับ โดนมาพร้อมกับเครื่องซูเปอร์แฟมิคอม
นี่ฮะโอ้โห
โอ้ คิดถึงเหลือเกิน
พระเจ้าคิดถึงจังเบย นี่คุณแม่หวัดดี สักวันหนึ่งพวกเด็กๆเนี่ยก็ต้อง ออกจากบ้านไปเดินทางกันหมดเลยใช่ไหมพอดีแม่ดูทีวีแล้วในทีวีบอกมา ทำไมทีวีมันสอนอะไรอย่างงี้วะเนี่ย
80 วิวแล้วครับ
เฮ้ยกินทำอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่อีกวิน ปู่ไม่อยู่อ่ะไม่รู้หายไปไหนเดี๋ยวไปตามหาให้ โอเค
ขอผมร้องไห้ก่อนได้ไหม
เพิ่งเริ่มเกมโอ้โหซาวแบบนี้เจ้า
ภาพแบบนี้ซาวแบบนี้
เจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป มึงจะไปไหนเหนียวจากบ้านเหรอ โอ้ยเกือบไปแล้วเชียว Pokemon ป่าเนี่ยมันอาศัยอยู่ในหญ้าแบบนี้รู้ป่ะเนี่ยเจอละ
มาครับ Pokemon ในตำนาน
อ้าวเฮ้ยเจอ
เย็ดเค
ไอตัวแรกแหละผมจำไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย
ยังไงเอามีบอลลูกหนึ่งโยนไปเลย
ไม่คิดเยอะโอ้โห ดูโปเกบอลลูกนั้นสิครับ
เมื่อก่อนนี่ไม่มี
ใช่ครับไม่มีครับโปเกบอลนี่แม่งแยกกันเป็นส่วนๆเป็นไอ้ก้อนแป้ง
เอาเลยอย่างนี้
จับได้เร็วมาก
ถอนหายใจฮะ Pokemon เนี่ยจะอยู่ในป่าอยู่ใน พุ่มไม้อย่างนี้เสมอเลยนะรู้ป่ะอ่ะนายมากับฉันได้แล้ว
โดนลากเข้าบ้าน
ไปเลย เฮ้ยปู รอมาตั้งนานแล้วเนี่ยโหรำคาญเซ็งจังเลยเนี่ย เฮ้ยกินมาทำอะไรเนี่ยโอ้โหมาแต่เช้าเลยเนี่ย อ่ะอย่างที่บอกกันนะวันนี้มีอะไรจะให้เห็นบอลบนโต๊ะเปล่าอันนั้นเรียกว่าโปเกบอล มันจะมี Pokemon อยู่ข้างในนะเอาไปเลย ภาคนี้ไม่ต้องเลือก เอาปูแล้วของผมอ่ะเฮ้ยใจเย็นกินเดี๋ยวก็ให้เหมือนกันเฮ้ยไอปูแสดงว่ามีหลายตัวแต่ให้เลือกตัวเดียว
เฮ้ย
อ้าวอะไรวะเนี่ย
ของกู
ไม่เดี๋ยวกวินฉันอยากได้ Pokemon อ้าวมึงเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอขโมยโอ้โห
Snatch
เฮ้ยอะไรเนี่ย ปูผมอยากได้ตัวเนี้ยแต่ว่าเอาช่างเถอะเอาไปเลยโอ้โหไอ้นี่มันลำเอียงนี่หว่าเห็นเป็นหลาน งั้นกวินมานี่เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ ให้ตัวอะไร นี่คือ Pokemon ที่จับได้ตะกี้เนี้ยนะเอาไปเลยแล้วกันเนี่ยมันยังไม่เชื่องแต่ว่าเอาไปก่อนปิกาจู แม่งให้ของเหลือแท้ๆไม่ต้องตั้งอ่ะตัวนี้ชื่อปิกาจูนี่แหละ ถ้าหาก Pokemon ป่าโผล่มาเนี่ยนะเราต้องสู้กับมันนะ แล้วหลังจากนั้นนายจะทำอะไรก็เรื่องของนายละมาเอา
มา
มันบอกสู้แล้ว มาสู้กันก่อนเลย
มาสู้กัน
ถ้าตัวนี้ตายอ่ะมันจะ
เครียดเลยนะ
ถ้าตาย
ตายตั้งแต่แรกเลิกเล่นเฮ้อะลูก
อดมีเดินตามเลย อ่ะปิกาจูสู้มันลูก เราเล่นอย่างจริงจังนะไม่ยอมตายนะนี่แน่ ไฟฟ้าแสนโวลต์ปืดเข้าไป
แอดวินครับเสียงหายเสียงหายจริงเหรอครับ
จริงเหรอเป็นทุกคนเลยเหรอ
ไม่น่านะครับ เปิดเสียงหรือยัง
เปิดเสียงยังฮะ ทุกคนได้ยินนะฮะ
สี
อ่ะ defense หาย
ในตำนาน
เอ้ยมาอะไรมากระดงกระดิกหงกระดิกหางนี่ช็อตรัวๆยังกระดิกหางไม่หยุดนี่ช็อตมันรัวๆเลยนี่แน่ปืดเข้าไป อ่ะจะตายเอาชาด้วยชาเมื่อก่อนชานี่โตสั่นๆแบบนี้
อ้าว นี่ครับ
สรุปเสียงเบาจริงเหรอ
ไม่หรอกไม่มีทาง
ได้ยินเนอะ
ได้ยินครับโอเค
เปิดดังๆหน่อยจะได้ยินกันโหเลเวล6แล้วเพื่อน นี่ เรียนท่ากระดิก
เรียนท่ากระดิกหางมันเพิ่งใช้ท่าไรประโยชน์มาเมื่อกี้
มันจำมาเปล่าวะจำในตัวเมื่อกี้มาเปล่าวะ
ลักจำไงปิกาจูตัวนี้มันเป็นปิกาจูที่ใช้ surfboard ได้นะครับ
เอาสิ
ภาคนี้ปิกาจูใช้ surf ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้เหมือนกันว่าเฮ้ยน่าจะได้เปล่าวะ
เห็นว่าได้นะ เวลาลงน้ำเมื่อก่อนมันจะเป็นตัวพาวเวล
ใช่ใช่
ผมโคตรชอบเลย
เป็นแมวน้ำ ผมได้ยินปกติลองเปิดดูนะฮะ ดอกศาสตราจารย์บอกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ยอมอยู่ในบอลวะเนี่ยโอ้โหอยู่ๆมันโดดออกมาเลย
มันไม่ชอบโปเกบอลครับ
ไม่ชอบโปเกบอลนี่ออกมาแล้วครับ คุยกับมันได้นะมันจะได้เข้าใจความรู้สึกเราไหนคุยกันหน่อยมึงเหมือนใครเนี่ยจับกูมาทำไมวะ
<laughs> ดูหน้าเลยหน้ามันเหมือนมันปลงอ่ะ แบบ
ปงแล้วกูโดนจับซะงั้น
กูโดนแล้วสินะ
เริ่มแล้วจะไปเดินทางทั้งที
ลาแม่ก่อนครับ
ไป ลาหมาม้าก่อน แม่ฮะผมจะไปออกเดินทางผจญภัยในโลกกว้างนี่ อย่าใช้งาน Pokemon หนักไปนะเดี๋ยวมันไม่ชอบลูกเข้าใจเปล่า พักหน่อยแล้วกันโอ้โหแม่มาถึงไม่พักเลย
ก่อน กลางวันแสกๆแม่จับกดเลยนอน
จับนอนนอนบอกให้นอน
<laughs> นอนแม่งสุดๆวัน
แม่โหดมากโอ้โห ไป
โก้ นี่ครับมันเปลี่ยนสีเห็นไหม
เป็นสีให้เป็นสีให้เป็นไงโอ้โหนี่เริ่มแล้วเจอตัวอะไร
เย้เย่
เมื่อก่อนนี่เจอแต่ละตัวนี่ตื่นเต้นตลอด เจอพี่
<laughs> ป๊อปป๊อ
บอกเลยว่าสบายสบายนี่เราชนะธาตุอยู่แล้ว
ทันเดอร์ช็อค
ปืดเข้าไปทีเดียวเลยเปล่า
โอ้โห เฮ้ยทีเดียวก็โกงเกินไปสมัยนั้นยังไม่มีคูณ4คูณ6ไม่มี
ทำไมไม่ตายวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนุชหลอกเอาหู <laughs> กลัวเลยเนี่ย
มันมีกัสตั้งแต่เลเวล6เลยนะเว้ย นี่ครับโอ้โห critical hit
นี่ขี้เหมือนกันเว้ย เอาเดี๋ยว
ไป
เพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากให้ทำครับกดแชร์ครับกดแชร์ให้ผมด้วยฮะ
กดแชร์ครับ
จะได้มีคนมาดูกันเยอะๆนะครับ คุณอยู่ในกลุ่มไหนครับเอาไปแชร์กลุ่มนั้นฮะ คราวนี้เขาบอกเขาจะให้ item ให้ potion มาแล้ว
potion ฟรีครับ
นะฮะ
เชื่อไหมว่าผมวิ่งผ่านมันไปตลอดชีวิตนี้ผมไม่เคยคุยกับมันเลย
เขาบอกว่าภาพหายเหรอ
ไหนครับ ภาพหาย
ไม่หรอกเรายังขึ้นอยู่นะ
ไม่นะ bitrate ก็ยังปกตินะครับขอดูเช็คหน่อย
ถ้าหายกด refresh เอาอย่าออกนะ อย่าออกอย่าเลิกดู กด refresh พอแล้วมาดูกันต่อ
ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อหมดเลย
ว่ะชื่อข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวเรากำลังจะไปยิมหนึ่งก่อน โอ้โหเจออีป๊อปโปะบ่อยเหลือเกินขอเลเวลโอ้โหเลเวลเยอะเว้ย ผมกลัวตายแล้วเนี่ยถ้าตายนี่ซวยเลยเนี่ย หน้าท่านี้เกลียดโคตร เกลียดท่านี้อย่างรุนแรง นี่แน่ช็อกสบายคีบอ critical ด้วย เวล7แล้วไม่ตายแน่ๆฉลุยครับวันนี้ผ่านฉลุยแน่ๆ
stream ดูได้ปกตินะครับ
มา
ไม่มีปัญหา stream ดูได้ปกติ
ฮิวก่อนครับภาคนี้นี่มีลัคกี้อยู่ข้างในด้วยนะ ฮิวก่อน เดี๋ยวก่อนมันจะผ่านยังไงวะ <laughs> ลืมไปเลย
ยิมแรกคุณเจอกับทาเคชิ
มัน เดี๋ยวก่อนมันให้ผ่านไปเลยเหรอ ลุงไม่ให้ผ่านเว้ยนี่คือพื้นที่ส่วนตัวแล้วกูต้องทำไงกับมัน นี่ไอ้หนูนี่ปูอย่าใจร้ายงั้นเด็กอ๋อยังไม่ได้กินกาแฟ
อ๋อยังไม่กินกาแฟเลยลงแดง
แล้วจะต้องไปหากาแฟตรงไหนลืม เดี๋ยวก่อนเดินถามก่อน ไอ้นี่ก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ติดแม่งยิมแรก
อย่าลืมจับแมงกี้ด้วยนะคะ ว่ากันไปครับ
เข้าร้านค้าของไปส่งด็อกเตอร์ว่ะ
ใช่มันเป็น basic เลยนะ
ใช่ใช่ เป็น basic เลยอีนี่
เดินเข้ามาไปแวะคุยสักแป๊บเดินกลับมาหาด็อกเตอร์
อีควินนี่ก็โง่จังพอดีต้องเอาของไปส่งให้ด็อกเตอร์นะเรามาจากเมืองพาเลตเมืองมาซาร่านั่นเองนะครับเฮ้ยรู้จักศาสตราจารย์โอ๊คใช่หรือเปล่าศาสตราจารย์ออคิดอ่ะนี่เอานี่ไปให้เขาหน่อย
ครับ นี่เขาหยาบคายมากเลยนะครับ มาถึงเฮ้ยน้องรู้จักว่าเนี่ย
เอาของไปส่งให้กูหน่อยไปรษณีย์ไม่มีเหรอวะเนี่ยฮะ
มันเป็นใครวะ เดินห่างกันแค่นี้เดินไม่ได้เหรอ
เนี่ย กี่เมตรเองเนี่ยฮะ
ไม่น่าเกิน150
หรือว่า ไอ้ร้านเขาคนเยอะไม่ว่างเมื่อกี้ไม่เห็นมันจะมีคน
ครับ นั่นน่ะสิ
นั่นเนี่ยเอา
ใช่
ลาต้าเว้ย
ตา
แต่ยังไม่มีบอลน่ะ
ตาเว้ย ช็อตแม่งครับ
เวล2ใช่ไหมไอ้หนู
ไม่ต้องคิดเยอะ
นี่แน่ช็อต เรานึกถึงโลกความเป็นจริงนะเราเจอหนูตามแบบธรรมชาติอะ
เอาไฟฟ้าช็อตแม่ง
แล้วเรามีสัตว์เลี้ยงอะช็อตแม่งเลย
<laughs>
โคตรโหด นี่มันเกมทรมานสัตว์ชัดๆแล้วนี่ตายเลยนะไม่ใช่ตาย
จิตใจทำด้วยอะไร
ห
หมดสภาพ
มดสติแล้วกันหมดสภาพแล้วกันแล้วเราก็ทิ้งมันไว้งั้นน่ะ
กองมันไว้บนพงหญ้าให้มันโดนแรกต่อไป
เกมเด็กนะเนี่ยนี่อย่าลืมนะเกมเด็กนะเนี่ย
เราไม่ควรจะดูภาพให้มันจริงจังขนาดนั้นนะครับจริงๆแล้ว
นี่ฆ่านกมากี่ตัวแล้วเนี่ย ช็อตป้าบ
ช็อกแม่งเลย เชื่อไหมว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมเห็น Thunder Shock ไอ้ลูกกลมๆใหญ่ๆเนี่ยผมรู้สึกมันรุนแรงมาก ทั้งๆที่พอไปเป็นภาค Gold Silver มันเหลือแค่เนี้ย
แล้วเดี๋ยวมันมีไฟฟ้าแสนโวลต์โอ้โหภาพกระพริบแบบเปี้ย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 เลยนะ
ใช่ โอ้โห เอฟเฟกต์สมัยก่อนมันสะใจนะในความมินิมอลของเขานะครับ
เมื่อก่อนดูแล้วโคตรหนุกเลยนะแค่นี้แหละแค่นี้ก็หนุกแล้วนะ
สะใจสุดๆยิงไปเลยสลบ
เฮ้ยแต่จริงๆนะ อีเมืองนี้มึงมีนกเยอะแบบ <laughs> นก Thunder Shock เอาไว้เรียบร้อย
ผมให้ฉายาเมืองมาซาระว่าสวนเบญ
สวนเบนนกเยอะชิบเป่ง
นกเยอะเกิน
ทั้งนกทั้งหนูให้ตายเหอะ ด็อกเตอร์มีของมาส่งอันนี้สั่งอะไรมาเนี่ยฮะ
เป็นสีแล้วเมือง
ทำไมรูปร่างคล้าย DVD เกมเด็กกูลืมเฮ้ยกวินโอ้โหเป็นไงบ้าง Pokemon ของฉันเนี่ยดูมันจะชอบนายมากเลยนะ นายน่าจะเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งมากมีของมาให้ด้วยเหรอนี่เอาให้ เป็นโปเกบอลเขาสั่งโปเกบอลไว้นะ เอาละขอหน่อย กวิน
ปู
ไปสู้อีกรอบนะเว้ย นะ เฮ้ยปู Pokemon ของผมมาเก่งขึ้นเยอะเลย นี่ถามหน่อยทั้งสองคนช่วยทำอะไรให้ปู่หน่อยได้ไหม มี สิ่งประดิษฐ์ของปู่ใหม่เนี่ยอยู่บนโต๊ะนั่นน่ะมันเรียกว่า โปเกเด็กมันจะคอยเก็บข้อมูลของ Pokemon ที่เจอ กวินเอาไปก่อนเลย1อัน ได้โปเกเด็กแล้วไม่หาย2อันวะ วาร์ปได้เลยนะ เมื่อก่อนกราฟิกเป็นอย่างเงี้ยแหละมันจะวาร์ปวาร์ปอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
นี่คือความฝันของปู่เองนะ เก็บไปเก็บข้อมูลให้เติมเต็มหนังสือเล่มนี้โอเคไหม เอาละมาสร้างประวัติศาสตร์กันเถอะ เฮ้ยกวินนายไม่ต้องทำอะไรหรอกฉันจัดการเอง แล้วก็ยืมแผนที่มาจากพี่สาวด้วยนะเดี๋ยวให้ยืมก่อนอันหนึ่งโอ้ให้แผนที่มาด้วยใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใจดีใจดี
ตอนแรกแหมนึกว่าคน
เป็นพวกซึนไง
ไอพวกซึนนี่ว่าเฮ้ยด็อกเตอร์เดี๋ยวจะไปทำงานให้นะ
ปัก
สั่งเด็กเดี๋ยวก่อนอีพวกนี้มี item ใช่ไหม
เฮ้ยต้องมี Pokemon 5ลูกอ่ะให้สักคนนึงอ่ะ
รู้นะเว้ย ไม่ให้อ่ะอีโหนมีอะไรเปล่าเนี่ย นะ2คนไม่ให้อีนี่ให้แน่นอน ไอ้ <laughs> มันไม่ให้อ่ะ อดแล้วกู อดแล้วกู ไปดีกว่า เอาล่ะเราจะเริ่มต้นเดินทางสู่จิมหนึ่งนะครับ ไม่ให้บอลใช่ไหมไม่ให้บอลลุยเองก็ได้วะ เจออีกแล้ว ภาคนี้ปิกาจูร้องว่าปิก้าเลยนะ
มันเพราะว่ามันรีเมคมากกว่ามั้งครับ
ใช่ไหมถ้าเป็นภาคเรดบูเนี่ยมันจะร้อง ตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
ไอเสียงของมันอ่ะ
แต่อันนี้ร้องปีก้าเลยไม่ธรรมดานะ
ทำให้เรามีความสุขไม่เอาแผนที่เหรอกวิน
ไม่เอาแผนที่หรอเมื่อกี้
เอาแมปที่บ้านครับบ้านกรีนครับเราต้องไปเอาที่พี่สาวเขาเองครับ
<laughs> เกือบจะใช้ชีวิตแบบไม่
ได้โอกาสก็เคมเลยครับเคมพี่สาวเลยครับ
เกือบจะไปแบบไม่มีแผนที่แล้ว
แต่มันอยู่ยังไงนะไม่มีบ้านบ้านไม่มีชั้นสอง ห้องนอนก็ไม่มีมีแต่ชั้นหนังสือ
บ้านเอื้อ อาทร
อ๋อบ้านเอื้ออาทร
เมืองเล็กๆนี้เป็นเมืองเล็กๆนะ
ก็ หานอนเอาตามดินตามทราย
ไปได้แผนที่มาแล้ว
ไปครับเดินทางต่อไป
เข้าสู่จิมหนึ่งนะครับ โพชั่นที่บ้านเราด้วย
โดนจีโอดูตบก่อนเลยเขายิ้มหนึ่ง
กูเดินฝ่าแล้วกันตอนเนี้ย ขี้เกียจเดินกลับแล้ว
แล้วตายแน่
โอ้โห
เลือด12
ยังไม่ตายอีกกระดิกหางกระดิกไปเถอะ อย่าตีพี่ก็พอนี่แน่ฟึบ
มี potion ที่ในคอมบ้านเราด้วย ไม่เดินย้อนแล้วเหรอ
มาถึงนี่แล้วโอ้โหเราเป็นเด็กใจร้อน
เฮ้ยโดนดับ
เราเป็นเด็กใจร้อนเราไม่สนอยู่แล้ว
ไม่ลาแม่ก่อนละครับวิ่งลาแล้วครับ
ลาแล้วลาตั้งแต่ออกมารอบแรกแล้วแม่ไม่สนเลย แม่บอกจับนอนก่อนเลย
แม่ไปเถอะจับนอนเดียวเลย
อ่ะเพื่อความแน่นอน
ครับ
เพื่อความแน่นอน
ฮิวซะ
เราต้องอยู่
กระโดดไปเลยครับ
ก่อนที่จะเจ็บกว่านี้
ไม่มันกระโดดด้วยเหรอเมื่อก่อนมันไม่กระโดดนะ
กระโดด ขึ้นกระโดดขึ้น
จริงดิ
จริงๆกระโดดขึ้นอย่างนี้แหละ
ยี่ขี้ ถ้าใครสงสัยนะครับไอ้ข้างๆคือลักกี้
ลัคกี้
ซึ่ง หน้ามันเหมือนก้อนเนื้อมาก
หน้าเหมือนก้อนเนื้อใช่ กลมๆเดี๋ยวก่อน
ไปครับ ลาสองรอบได้อยู่
ลาสองรอบได้ฮิวสองรอบ
เอา Pokemon มา
ให้ฟรีใช่ป่ะ
โอ้โหคำว่าบายมาเป็นอย่างแรก
อ้าว
<laughs> 5 ลูกก็ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนผมบอกไว้เลยว่าภาคนี้โคตรสำคัญ
ครับยาแก้พิษครับ
เพราะว่าถ้าเราติดพิษแล้วเราเดินเนี่ยมันจะตึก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 
ลดทีละหนึ่งจอกระตุก
แล้ว Pokemon ของเราจะตายได้นะฮะ
ครับ นี่คือสิ่งที่ภาคใหม่ๆไม่มีให้เห็น การติดพิษแล้วต้องวิ่งเข้า Pokemon เซ็นเตอร์ให้ไวที่สุด
ใช่ ภาคใหม่ๆมันง่ายกว่าเยอะง่ายกว่าเยอะ ภาคเก่าๆนี่บอกเลยโคตรโหด
ภาคนี้เป็นภาคที่ไออะไรวะ ตัวพลังจิตอะที่มันมี teleport กลับบ้านได้อะเป็นตัวที่สำคัญมากเอบาร่า สำคัญมาก
เคซี่ ไออาบราตอนนั้นนะ
ใช่ครับ
เอาละกินกาแฟแล้วให้ผ่านไปแล้วถ้าเป็นภาคญี่ปุ่นเขาจะบอกว่าเขากิน เหล้า
เขาตบเราแล้วครับ
เมาอยู่
เมาสาเกอยู่
ตบกูเลย มานี่ไอ้หนูลุง
โอ้โห
ปู่จะสอนวิธีการจับ Pokemon ให้ดูโอ้โหจับมาจะ20
ครับ
ปีแล้วปู่
ครับ ก็เมื่อกี้ด็อกเตอร์ก็สอนแล้วครับลุงครับ
ด็อกเตอร์ก็สอนแล้วลุงเอ้ย
ลุงกระจอกมากเลย
โอ้ลุงโคตรกระจอก ลุงจับไม่ติด
โอ้ไอ โหลุง
ไม่ติดเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
ไปเลยครับลุงครับ
โอ้ลุง ไม่ไหวเนี่ย อ่ะลุงบอกเดี๋ยวไปหาบอลเพิ่มก่อน โถ่เอ้ยลุง ลูสแมน สวัสดีฮะ Hello ลูสแมน มอนิเตอร์ป่าวะ เฮ้ยตรงเนี้ยมีนิโดรัน จำได้
นิโดรัน
นิโดรัน
ตัวผู้
เนื่องจากว่าเราอยากไปเร็วๆนะแต่เราก็ไม่อยากไปตายกลางทาง
ครับเพราะฉะนั้นนิโดรันจะเป็นตัวแรก
พอเราตายได้ 6 ตัว
มา ได้ครับ
เพิ่มเสียงเนาะเพิ่มเสียงอีกหน่อย
ได้ครับเพิ่มเสียง
แต่เราจะไม่เอา ปิกาจู เพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะฮะแชร์ผมด้วยนะครับวันนี้อยากมีคนดูด้วยกันเยอะๆมาย้อนวัน ยังหวานอยู่กับเรานะฮะ แชร์แล้วแชร์อีกได้นะฮะสแปมเข้าไปจนโดนเพื่อนแบนนั่นแหละเฮ้ยมี Thunder Wave แล้วนะทำให้ศัตรูชา นิโดรันอยู่ไหนนิโดรัน นิโดรัน เบื่อไอ้หนูนี่เหลือเกินเมืองนี้
สี มันสีม่วงเหมือนกันนะ
<laughs> นี่เราสีม่วงไงเมืองนี้นี่มัน โดนหนูไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยปรสิตหนูเนี่ย
โดนหนูบุกเหมือนในถ้ำอ่ะ
หนูแบบเกินอ่ะ
แสดงว่าต้องเป็นเมืองที่สกปรกมากนะผมว่า หนูเต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอยากจะจับนิโดรันเพราะว่านิโดรันเป็นธาตุดิน
คุณรู้ไหมจริงๆลาต้าก็เก่งนะ Hyper Fang เขาแรงมากนะ
ทีละครึ่ง
สมัยก่อนอ่ะ
แต่ว่ายิมแรกเป็นหินไง
โฉกเขาให้นี่แรงมาก
เดี๋ยวฟันหักสงสารมัน ตรงนี้ไม่มีนิโดรันอ่ะ
ครับจำผิดครับ
เก็บเวล
ครับเก็บเวลครับเก็บเวลไม่ได้ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก
กูเก็บเวลแล้วทีเนี้ย กด sub ได้นะกด sub กด donate ได้นะฮะ
ใช่แล้วครับ อย่าลืม Subscribe
ช่วงไหนใครแม็กกดมาได้นะ จับแมงกี้ดีกว่า ไปแมงกี้อยู่ทางซ้ายเอ้ยผมรู้นะเว้ย
เมื่อกี้ยังบอกนิโดรันอยู่ตรงนี้
ความรู้ยังมีอยู่ยังพอมีหลงเหลือในหัวอยู่บ้าง เฮ้ยภาคนี้มีขี่จักรยานป่าวะ
มีครับ
มียิม3ป่ะ
ใช่แต่ต้องจบเกมก่อน
เอาเหรอเฮ้ยไม่มันได้เลย
ใช่ปะ ได้เลยเหรอ ได้แต่แรกเลยเหรอ
ใช่ใช่ได้แต่แรกเลย
ที่มันบอกว่าจักรยานต้อง1 ล้านนะราคา1 ล้าน จัดไปจัดไป เฮ้ยตรงนี้มีโอนิโดริลุใช่ไหม
ตรง ไอโอนิดิวเหรอ
ร่างแรกอ่ะ
เฮ้ยร่างแรกไม่แน่ใจ
นิโดรัน <laughs> มา
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยเลเวล2เองเหรอ
ช็อตแม่งทิ้งเลยนะ
อย่าตายนะ
วูบ โอ้โหเป๊ะเป๊ะมาก
เป๊ะเป๊ะ เดี๋ยวถึงยิม2เนี่ยเอาจักรยานตรงไหนเอายังไงบอกกูด้วยนะ <laughs> กูจำไม่ได้แล้ว นี่ potion อะไรนี่โปเกมอน จับมันเลย
โชว์เขาให้
โชะโชะแน่ได้แล้วเป็นไงไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นี่เข้าโปเกเด็ก
อ๋อ
นี่ Pokemon ที่มีหูใหญ่นะแล้วก็หูตั้งด้วยนะมันสามารถที่จะรับรู้ถึงอันตรายได้นะแล้วก็สามารถโจมตีได้ด้วย
ครับ ชื่อ
เฮ้ยอันนี้ตั้งหน่อยแล้วกัน
ให้มันดูมี signature หน่อย
ชื่อน้องเฟิร์สแล้วกัน
โห
<laughs> ตั้งเด็กสิ้นคิดมาก <laughs> ตัวผู้นะตัวผู้
เครียด โอ้ เครียด ไมเกรนผมขึ้นเลยเนี่ยตอนนี้
<laughs> เอานะโอ๊ยกูพอแล้วเอ้ย
นี่แหละโอนิโดริวมา เฮ้ยเฮ้ยต้องจับแล้ว
หาเมียให้หน่อยไหมหาเมียให้หน่อยไหม
เลเวล 4ด้วย
หาเมียให้หน่อยไหม
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
ทุบเข้าไป
ปาบโอ้โหเหลือเท่ากันเลย
ขี้ด้วยขี้ด้วย
ห่างกัน2เลเวลนี่เป็นไง
โก มันเรียนท่ายังไงบ้างไอ้ตัวนี้
เอาคิดเยอะครับเพี้ยงไปก่อนเพี้ยงก่อนถามตอบทีหลัง
จะลง YouTube ไหมลงย้อนหลังนะแต่ดูสดมันสนุกกว่าเยอะ
ครับถูกต้องครับ
เฮ้ยดูตอนนี้แหละ
อย่าลืมแชร์กันนะครับ
อย่าลืมแชร์อย่าลืมแชร์บอก เมื่อกี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวเมียว่าไง โอ้โหกด บอกว่าเขาของมันมี พิษนะฮะ
Second
ไม่
เมีย
ชื่อเมีย
เครียด
ชื่อภาษาอังกฤษอย่างนี้มีจริงๆ
ตกลงนัสล็อกปะเนี่ย
นัสล็อกครับ6ตัวครับ6ตัว6ตัวแรกนะฮะ
6ตัวแรกครับ
6ตัวแรกที่ตายเป็นนัสล็อกนะฮะ
วินได้แหกกฎนัสล็อกที่ต้องจับแต่ตัวเดียวไปแล้ว
จับแค่ตัวเดียวไม่ใช่จับตัวเดียว ไม่ใช่จับตัวเดียวแต่เป็น
ครับ
หมดสภาพแล้วตาย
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 เรื่องจับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเรื่องจับได้เรื่อยๆจนครบ6ตัว
ครับ
ถ้าตายก็ต้องหาตัวใหม่มาแทนจนครบ6ตัว นะฮะ
We hope to see you again.
น้องเฟิร์สเลเวล2โอ้โหเลเวลน้อยไปป่าวะ
นี่โอ้โห การกดสวิตช์ครับ
เอาละเราจะมุ่งหน้าสู่จิมแรกกันเลยดีกว่า ไป
ออกเดินทางไปเลย เมื่อก่อนเนี่ยไอ้ป้ายพวกนี้มันช่วยผมได้จริงๆนะผมเปิดดิกอ่านเลยนะเว้ยคำนี้แปลว่าอะไร
มันจะพาเราไปที่ไหน
ใช่ครับ ถนนเส้นนี้คือเส้นเท่าไหร่
อ๋อ
ผมว่าเมืองนี้มัน
นุสล็อกของเรา
ครับ
คือตายแล้วไอ้นี่อย่างเดียว
ตายแล้วหมดสภาพไปเลย
ตายแล้วหมดนะฮะ
และเมื่อตัวที่ตายครบ6ตัว เราจะเอา
เรา จะหยุดแล้ว
เราจะหยุดแล้ว
เราจะหยุดแล้วแล้วก็
เราก็จะปั้นตัวนั้นไปให้คนอื่นเขาตบอีกรอบนึง
แล้วเราจะปั้นไปให้คนอื่นตบในการ stream ต่อไป
ครับ
นะฮะเพราะเราอยากจะจบในวันนี้นะอยากให้คนที่ดูแต่แรกได้ดูจนจบนะครับ
ครับ นั่น Wonder Rock ครับ
เกือบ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  ปึดเข้าไปเรียบร้อย
หล่นทันที เฮ้ยคุณอย่าลืมนะเวลาคุณผ่านในป่าแรกป่าโทคิวะป่ะ
ป่าโทริวะ
มี Pokemon rare ตัวหนึ่งครับ
พีเจียนหรือเปล่าวะ
ใช่เลเวล9
เวล9
มันเป็นไปได้ยังไงวะ
EXP เยอะมาก
เขาเรียกว่าประสบการณ์ โตมาด้วยประสบการณ์ครับ